มันตาม
อันนี้ตามให้
ถ้าเกิดว่าเขาเอิ้นทอม
ทอมมี่
สมพลดีกว่า
สมผ
สมพล
สมพลมนรัก
สมพล
ครับผม
สมพล
ค่ายเพลง
ครับ
ไหนบอกกันดิ
มื้อนี้เพิ่นเอาอัน
ทัวร์เอนเตอร์เทนเมนต์นะครับวันนี้
โอ้ยข่อยตามไปเจ้าก็ร้องเพลงข่อยฟังมานำ
นะ
เอาได้สิลองเพลงพิมผ้าเด้อมื้อนี้ขอลองเพลงพิมผ้าเด้อ
เออเออเออแม่นเออ เว้ย
โอ้ยคือบ่ร้องเพลงใต้แสงจันทร์
เดี๋ยวมีร้องอีกหลายเทียอยู่
เอาผิดลิขสิทธิ์บ่คันสิลองนี่ ผิดแล้วเนาะ
ร้องเล่นบ่เป็นหยังมั้งบ่ได้มีดนตรี
ใต้แสงจันทร์อ๋อใต้แสงจันทร์
เอาใต้แสงจันทร์ดีกว่า
เอาใต้แสงจันทร์นะ
แสงจันทร์
เจ้าของเออ
เอาเพลงใหม่ให้ฟังแน่น
ใต้
โอ
ะ
เออนั่นละ
้ยคืออยาก
เออลองสองเพลงสองเพลงเอาเพลง
ตายแล้วลองต้อนอาพี่แดง
ใต้แสงจันทร์
เอาเพลงหนูแดงน้ำ
ครั้งแรกนะครับเนี่ยขอได้คลิปนี้อยาก <laughs> ขึ้นจังไดก็โค
คำคืนนั้นมองมองเห็นขาวนะเนาะ
โอ้
คำคืนนั้นมองมอหินขาวโตลมหนาวนั่งนับดาวห่มหนาวคืนนั้น คืนนั้นใต้แสงดวงจันทร์สองเราร่วมฝันใต้แสงจันทร์อยู่
บ่เคยลืมเลือน
ติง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  ติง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 
จำบ่ได้
บ่เคยลืม
เอาสัญลักษณ์เอา ดอกอะไรสัญลักษณ์มือโรงพยาบาลสวมไปเลย
เจ้าอย่ามาใกล้ข่อยหลายบางทีข่อยรู้สึกติดลุงอรุณขายข่อยกัน ลืมเนื้อเพลงอ่ะ
ลองเขาพี่แดงน่ะตื่นเต้นถ้าลองเพลงเล่าเนี่ยอาจสิจบอยู่
เออเออลองเพลงเราเนี่ยลองเพลงเราด้วย
ยืนอยู่กระแทกกลางทงละเห็นนกเอี้ยงมงจับอยู่ครึ่งงาทง
เออ
เห็นก็ไผ่ละเอ็นไว้ตามลมเห็นก็ไผ่ละเอ็นไว้ตามลมพอครัวลูกอมพ้นกระกลมเฮ็ดลี
ไปตามลม ไปตามลม พระบัวลุงอมเพิ่นก็ก้มเฮ็ดล ติงติงติง
เดีดิ่ง สาวสอนละเป็นคนผู้น้อยไปกับสาวสอยละขัวหอยจูจีตกกันแท้ละจนว่าสินเพิ่นขี้ตกกันแท้ละจนว่าสินเพิ่นขี้พอบ่เบิ่งแลนี้ย่านงูแม่ซอย
ไปกับสาวสวย เพราะว่าเพิ่นละนี้ย่านงูแม่ซอยโอ
เอ้ อ
เพิ่นจำได้ตัวนี้
สุดยอดเลย
เดียวเดียวทิมเสียมน้อยเสียมน้อยกับหอยเหี่ยวซาเพราะว่าความเพิ่นยันกับบ้านแต่โต
จำน้อยกับหอยซาน โอ้ ไม่ เอาขึ้นลองได้ด้วย
สุดยอด
เอาทุกเพลงร้องได้ครับพี่
เขาบอก ร้องได้ทุกเพลงมาซ่า
เอาถ้วยมาใส่
ศิลปินในดวงใจ
อ้าวตามแตงให้น้องเพิ่นกินนะคะน้องเพิ่นมา
นี่ ได้เพลงนี้ไป
ตามแต่งตามแต
เที่ยวหาอยู่บ้าน
เฮ็ดใหม่อยู่
ง
ธรรมชาติเนาะค่ะพี่น้อง
เอาไปเฮ็ดไหมเอาไปเฮ็ดไหม อยู่กับไอ้อย่างนั้น
เอาเท้าใส่เลยบัดที่เนี่ยเท้าเอ้ย
เอาจานมาเออ
อันเท้าอันไอ้
ไปครับ
สีฟ้าเป็นอีกมือนึงมือสันวันดีบ่สัน
ว่า เมื่อจันมาดี
มือสันวันดีมื้อนี้ท่านรองเนาะค่ะท่านรองพันตำรวจโทหญิงเข็มทองมณีรัตนรังสีก็คือลาวเวียงนะซึ่งเป็นผู้ที่แต่งเพลงให้กับหนูแดงพิมพาพรศิริหลายเพลงเนาะแล้วก็มีมาแต่งให้น้องสมพลนะ
บุญรักครับผม
น้องสมพลม่นรักเนาะค่ะมื้อนี้ ดีใจได้มี น้องมาเยี่ยมมาหา
ครับดีใจสุดๆเลยครับวันนี้ <laughs> ดีใจยิ่งก็เลยเป็นนักร้องยิ่ง
ได้มากินข้าวกันอยู่บ้านธรรมชาติเนาะค่ะพี่น้องถือว่ามื้อนี้ เป็นอีกมื้อนึงนะคะที่เราเป็นมื้อที่เราได้มีโอกาสมาพ้อกัน
ตุ้มพี่ตุ้ม
ครับ
ในโอกาสดีๆ
น้องจ้า
มาโฮมมาตุ้ม
หลังจาก ที่ในรอบ10 ปีไม่ได้เจอไม่ได้เจอพี่แดงเลย
<laughs> ไปเจอคุณหนูแดงสิ จ้า
อ๋อ4 ปี
น่าจะประมาณย้อน โอ้ยอย่าว่ามันสิคือจังสิผู้เฒ่าลงไปนะ หลายปีประมาณนั้น
ได้มาพ้อกันเนาะค่ะพี่น้องถือว่า น้องเพิ่นกับผ่าน
เล่ากัน
มากราบสักการะบูชาองค์เจ้าพ่อพญาแล
เนี่ยครับ
มาขอพรหลวงพ่อเพราะว่าน้องเพิ่นจะออกเพลง
แม่น
ให้ชมมิวสิกวิดีโอวันที่13ธันวาคม
ครับแมนครับ
ค่ะ
ชื่อเพลง
วันที่ 13 ธันวาคมนี้นะครับชมพร้อมกันทาง YouTube สังกัดชั่วเอนเตอร์เทนเมนต์ด้วยครับพี่น้อง
เพลงที่นำเสนอคือเพลง
เพลงคือ
ใต้แสงจันทร์มองเห็นขาวโดยปลายปากกาท่านอาจารย์ท่านนี้นะครับ
ท่านลาเวียง
ท่านลาเวียงนะฮะ
อ่า
นะครับผู้ที่น้ำใจงดงามและก็น้ำใจประเสริฐนะครับที่เมตตาให้กับสมพลนะครับได้ร้องเพลงนี้ขอบคุณอย่างมากและวันนี้ก็ขอบคุณพี่หนูแดงด้วยนะครับดีใจ
เช่นการได้มาพ้อกัน
ที่ต้อนรับ แล้วก็เป็นเกียรติมากๆและเป็นศิลปินในดวงใจที่ติดตามเราตั้งแต่อยู่บ้านนอกนะครับอยู่บ้านแถวบ้านอุบลแต่ว่าเป็นอย่างพิมพาบ่เคยไปอุบลแถวบ้านผมจักเทื่อมื้อนี้ผมตามมาบ้านเราเอง สมัยนั้นพิมพาดังๆแล้วบ่ไปบ้านผมเด้
โอ้สมัยก่อน
แล้วบ่ไป โขงเจียมแล้วเราบ่ไปฮอดเด้อยังเก่งแล้วก็จะไปแค่วารินนะครับ
อืม
ตามที่ผมคิด
เอา
สมัยก่อนเนี่ย
อันวงนั่นบ่
แม่น
สมัยวงแต่อีสานนี่ไปหน่อยมาก
ครับแม่น
วงพิมพานี่เดินสายอีสานนี่เป็นจำนวนน้อยมากเลยที่ได้พบพ่อพี่น้องว่าส่วนมากจะไปอยู่ทั้ง
แม่น ใต้
ทางใต้ ใต้กับเหนือจ้ะถ้าวงนะสมัย
อืม ส่วนมาก
แม่น
ก่อนเนาะ
แม่นแม่นผมติดตามอยู่เดี๋ยวก็ใต้นี่พูนฮอดปัตตานียะลาสมัยตะกี้บ่มีระเบิดเด้ครับเราก็ไปฮอดโอ้โห
อ๋อต้องไปเลี้ยง คือต้องเลี้ยงทีมงานนะเนาะเพราะว่า
แม่น ยะลาปัตตานีเป็นวงแรกนะที่ไปถึงสามชายแดนปากใต้
บ่ย้านเลยติ
เอามันบ่มีเด้
แต่ก่อนมันบ่มีหยังกันเนาะ
มันบ่มีเด้
จ้ะ
แต่ก่อนบ่มีเหตุการณ์อหย่างนั้น
ก็ยังงงอยู่ เราคือไปได้ฮอดจั่งซั้น
คือทุกคนก็ ปกติอะค่ะไปได้ทุกจังหวัด
ครับ มีสองวงที่เห็นที่ผมเห็นน่ะมีพิมพากับจินตลาที่ไปถึงยะลาปัตตานีนราธิวาสได้
อีสาน
สุดยอดครับวงเดียวแล้วก็บ่มีไผเฮ็ดได้คือเราพร้อม
โอ้ยจะเว้าตอนนั้นมันคนละยุค
ก็
แม่
ยุคนั้นมันเป็นยุคกันแบบ
เลย
เอ้า
เดินสายยุค
มันไม่ใช่ธรรมดาเลยนะหมอลำไปเล่นใต้แล้วใครจะฟังหมอลำรู้เรื่อง ใช่ไหม
ก็
เล่นหมอลำน้ำตีคุณหนูแดง
มันบ่เชิงว่าหมอลำค่ะแต่ว่าเฮาเป็นลูกทุ่งกึ่งหมอลำ
ก็เป็นเพลงหมอลำหั่นล่ะ
อืม
แต่ว่าทางใต้เพิ่นจะฟังบ่ค่อยออกแต่ว่าเพิ่นจะถามเพิ่นว่าฟังรู้เรื่องบ่เพิ่นบอกว่าบ่ฮู้ดอกแต่ว่ามันสนุกจังหวะ
เออเออเออ
เพิ่นว่า
เขาเบิ่งโชว์ไงโชว์เล่างามเด้
จ้ะโชว์จ้ะ
การโชว์จินตลีลาเราเด้
มอเตอร์ไซค์ออกมา เพราะว่ารถแล่นกันว่าซั่นวืนๆดีนะเนี่ยท่านร้องเขามาเขาหยุดกินเขา
รถเราหลายคันรถเราหลายคัน
เออ
นั่นก็ขนกันสวนกันมา
บางอย่างก็สวนกัน
รถพี่หนูแดงหลายคันหลาย จักรยานก็สอง มอเตอร์ไซค์ก็หนึ่ง
เบนก็มีเด้อ BM มีหลาย
ร้านอีแตนบ่มีหรอก
อีแตนบ่มี BM
ที่ร้าน
เต็มตัวเด้
ที่
โอ้ครึ่งตัวยังไม่ได้เมื่อกี้เต็มตัวกับตั้งหนึ่งสองสาม
เออเอาวางกันเลย ครึ่งตัวกัน
ตัวก็ได้
เนี่ยพี่
เออ
แค่ตัว
ก็สวยพี่ก็สวยนะครึ่งตัว
เอาทั้งสองอย่างละค่อยไปลบเอา
ครับ
ครึ่งตัวเอาแบบไหน
อ่ะ เออ
เดี๋ยวเอาแบบใหม่เด้อแบบ
เอา อันนี้เด้ออันนี้เด้อเนี่ย
เอาแบบนี้
เออเออเออเอา
เดี๋ยวอีกภาพหนึงนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนท่าก่อน
เออเอา
ค่ะ
หนึ่ง สองสาม
ให้เห็นพระข้างล่างหน่อยด้วยครับ
โอ้เห็นครับเห็น
ยกสูงๆเห็นไหมครับครับผม
ครับ หนึ่งสองสาม ได้ละ
ครับขอภาพตั้งสักภาพนะครับ
อันโอเคครับผม
ครับ ใจอ้ายวันยันบ่ฝันสองเฮาปังเก ย่านน้องนั้นหัวใจรวนเร ใจหักเหแพ้คนใกล้ใจน้องลืมคำ อ้ายคือนำฮักเฮาบ่ลืมคอยวันดูดดื่มใต้แสงจันทร์สองเฮามองเก่า ขอบุญพลาจงนำกลองใจสองเฮา พอกันมองเก่าบ่หินขาวใต้แสงดวงจันทร์
อืม เรียบเรียงดนตรีโดยอาจารย์สวัสดิ์สารคาม
อันนี้โลโก้เพิ่นตินี่
แม่นชัว
โลโก้
ชัว
ชัวออดิโอนะ
ชัว
ชัวอะไรนะ
ชัวเอนเตอร์เทนเมนต์ชัว
เอนเตอร์เทนเมนต์แล้วนะ
แต่ก่อนก็เป็นแต่ก่อนก็ชัวออดิโอแล้วก็เปลี่ยนชื่อซื้อ
อดิโอนั่นแหละ เขาเปลี่ยนเป็นชัวเอนเตอร์เทนเมนต์
อ๋อของพี่
เปิ้ล